Oh my God!
Oh my, oh, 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 oh my, oh, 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 oh my, oh, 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 oh my, oh, oh, oh my, oh, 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 oh my.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต้น Breyton Sure นะครับ วันนี้ขอมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ HONDA CRV 2.4 EL ตัวท็อปนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตอนนี้เราทำราคาโปรโมชั่นรถพิเศษ ให้กับลูกค้า Breyton Sure โดยเฉพาะนะครับ ราคาเอาไปเลยนะครับพิเศษสุดๆนะ 629,000 นะครับผม ซื้อรถที่นี่เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ด้วยนะครับผม 10,000 กิโล ถ้าลูกค้าสนใจ รถรุ่นนี้อยากได้ไปใช้งานนะครับ แนะนำเรียนเชิญได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำพาไปดูออปชั่นภายในรถนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในครับผม เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในรถกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อย่างตัวท็อปคันนี้นะครับ HONDA CRV เนี่ยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ด้วยนะครับผม มีบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ และส่วนตัว จอรถนะครับผม มี Navigator ที่พร้อมใช้งานที่มากับรถตอนออกห้างเลยนะครับ Air Digital นะครับ ก็คือ Air Round นะครับผม ที่สามารถเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ กดปุ่มออโต้ตัวนี้นะครับผม ก็จะทำงานได้อัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนเบาะหนังนะครับ จะเป็นเบาะ หนังสีดำหนังแท้จากโรงงานนะครับ มีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ด้านข้างเบาะนะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับผม สามารถปรับขยับขึ้นลงซ้ายขวานะครับผม เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับเอียงเอียงนะครับ ตามองศาที่ลูกค้าถนัด ได้อย่างตามต้องการเลยนะครับผม ส่วนเลขไมล์รถนะครับ ไมล์กิโลนะครับ คันนี้ใช้งานมาแล้วอยู่ที่ 127,000 กิโลนะครับ ลูกค้าฟังดูอาจจะดูว่าเยอะนะครับผม แต่ถ้าอย่างผมทำการขายกันมานะครับ ก็จะบอกลูกค้าได้เลยว่าไมล์ตัวนี้ถือว่าใช้งานปกตินะครับ เพราะรถคันนี้รถปี 2013 นะครับ ไมล์ 127,000 กิโลนี่ถือว่า มาตรฐานนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันที่เราใช้งานกันก็คือเฉลี่ยปีละ 10,000 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกรถแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวจะไปชี้จุดกันนะครับว่า รายละเอียดภายนอกตัวรถเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นจุดที่ว่าจะแนะนำลูกค้านะครับ ว่าเวลาคุณมาซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้ เดิมไหมสวยไหม เคยมีอุบัติเหตุมาไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายนอกตัวรถกันต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดฝากระโปรงท้ายมานะครับผมเนี่ยตัวท็อปนะฮะ สังเกตยังไงนะครับว่ารถคันนี้นะครับท้ายเดิมไหมเคยมีอุบัติเหตุมาไหมนะครับดูพวกตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้นะฮะ นะครับผมกับพวกหัวน็อตตรงพวกนี้นะครับแล้วก็พวกตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้นะฮะท้ายรถเนี่ยฝากระโปรงนะครับพวกนี้ จะเป็นคัสซีเดิมโรงงานนะครับที่ว่า ตอนผลิตลายผลิตเนี่ยจากทางศูนย์เนี่ยผลิตมายังไงถ้าหัวน็อตนะครับหรือว่าเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยหายไปหรือหัวน็อตมีรอยแกะเนี่ยแปลว่าฝากระโปรงเนี่ยเคยมีอุบัติเหตุมานะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนที่ในการดูว่ารถ สวยเดิมท้ายเดิมไหมเนี่ยดูสังเกตได้นะครับว่ารถมีรอยแกะไหมนะครับผมเนี่ยนะครับ มาดูตรงตะเข็บ ด้านในนะครับสีโป๊โรงงานเนี่ยนะครับจะเป็นสีครีมนะครับสีไข่ไก่นะครับผมจะไม่ใช่สีเดียวกับสีพื้นที่พ่นภายในตัวรถนะครับ ถ้ารถนะครับเคยมีอุบัติเหตุมาชนท้ายมานะครับไอ้สีโป๊โรงงานตรงนี้ที่เป็นสีครีมไข่ไก่เนี่ยก็จะหายไปเขามีการพ่นทับเข้าไปนะครับสีมันก็จะกลืนนะครับอันนั้นรถเคยมีโดนแต่นี่คือรถสวยๆเดิมๆเลยจะเห็นเลยนะครับผม อันนี้คือจุดข้อสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูพวกตะเข็บเนี่ยนะครับแล้วก็พวกหัวน็อตตรงฝากระโปรงนี่นะครับว่ารถเดิมไหมเคยมีอุบัติเหตุมาไหมมีการแกะฝากระโปรงไปทำสีมาหรือเปล่านะครับผมพวกนี้นะครับเป็นข้อสังเกตว่ารถเคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับให้ลูกค้าได้ดูได้เลยนะครับเรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องเลยนี่คือเข้ามาเดิมๆนี่รถเข้ามาใหม่เลยนะครับวันนี้นะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับให้ลูกค้าเห็นสภาพเดิมๆคานเดิมนะครับตะเข็บเม็ดโอเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดหัวน็อตนี่ยังไม่เคยมีรอยแกะเลยนะครับนี่คือสภาพโดยรวมคือรถคันนี้รถเดิมรถสวยอาจจะมีริ้วรอยสีภายนอกนะครับที่เป็นรอยสะเก็ดหินหรืออาจจะมีรอยเฉี่ยวมานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เราถือว่าเป็นรถสวยรถเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับคันนี้มีชุดแต่งมอดูโลด้วยนะครับล้อแม็กนะครับขอบ18นะครับผม ยางนี่ก็ยังปีใหม่อยู่เลยนะครับดอกยังดีๆอยู่เลยนะฮะผมถ้าลูกค้าคนไหนที่หารถรุ่นนี้ไปใช้งานอยู่นะครับถือว่าโชคดีได้รถสภาพดีๆไปใช้ รุ่นนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ราคาออกห้างใหม่ๆเนี่ยคันนี้ ออกเท่าไหร่ CRV ตัวท็อปเครื่อง 2.4 EL นี่นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ ออกห้างใหม่ๆราคา 1.5 ล้านนะครับ แต่ คุณมาซื้อในสภาพราคามือสองนะครับแต่เป็นรถมือเดียวนะครับไม่ใช่รถหลายมือเลยนะครับซื้อในราคาแค่ 629,000 เนี่ยถือว่าราคา ค่อนข้างถูกมากๆครับผมแล้วยังมีรับประกัน การันตีให้ลูกค้าด้วยว่า รถไม่เคยมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้อีก 1 ปี 10,000 กิโลถ้ายังไงท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้ ไปเป็นเจ้าของไปใช้งานนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอ จบ การ present รถ HONDA CRV ตัวท็อปปี 2013 ไว้ณแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณลูกค้าครับที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ
Oh my God!
Oh my, oh, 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 oh my, oh, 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 oh my, oh, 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 oh my, oh, oh, oh my, oh, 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 oh my.